วันนี้ผมก็จะมาสอนยัดมณีครับ ว่าแต่ละอย่างยัดอะไรบ้างแล้วก็หน้าตาแต่ละอย่างเป็นไงบ้างนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โอเคครับ ก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ Trading ครับ Trading Agent Ronin นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพ่อค้ากลาง เลือกหมวด หมวดตัวนี้นะครับอื่นๆนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็พิมพ์หานะครับ เริ่มจากอาวุธก่อนนะอาวุธ นี่ครับดูนะครับ อาวุธ อาวุธนะครับ ก็จะเป็นผมก็จะยัด ยัดธาตุนะครับ เป็นธาตุ Storm ครับ เป็นธาตุสายฟ้า แล้วก็มี ruby เวลห้าครับ Strength แล้วก็ White Pearl อ่าเป็นการแม่นยำครับแล้วก็ Black Pearl เวลห้าเป็น ตีแรงของอาวุธ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Emerald ครับเวลห้าเพิ่ม Dex ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ก็จะดูจาก Chaos นะครับ ดูธาตุก่อนว่าธาตุเป็นยังไงครับ Chaos White Pearl นะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเวลสองนะครับ ราคาก็ประมาณนี้ครับพันสอง ร้อย เอ็ม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ยัดใส่อาวุธนะครับ เอาลองดูอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ruby ครับ Chaos ruby เนี่ย อันนี้เวลสามหรอ งั้นเอาเป็น aquamarine นะครับ นี่ครับ aquamarine ก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นธาตุน้ำแข็งครับ อันนี้เป็นธาตุสำหรับ rogue ครับ rogue ก็จะยัดตัวนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็น อ่า Black Pearl นะครับ อันนี้เป็นอาวุธนะครับ Black Pearl ก็จะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เวลสี่ ส่วนมากเขาจะนิยมยัดเวลห้ากันนะครับ เวลห้าก็จะเป็นสีชมพูนี่ครับเวลห้า เพิ่มความแรงของอาวุธ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยัดได้ อ่า ยัดได้ ห้าชิ้นครับ เอาก็คืออาวุธชุด กระเป๋าแล้วก็ประดับ ยัดได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ Emerald นะครับ นี่ครับ เป็นการเพิ่ม Dex นะครับ นี่ครับดูนะครับ เป็นการเพิ่ม Dex ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็นิยมใช้ เพราะว่าส่วนมากเราจะเน้นคริ เพราะว่าถ้าเกิดเราอัพ Dex เยอะคริก็จะออกเยอะนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น White Pearl ไวเพลนะครับ นี่ครับเวลห้าครับก็จะนิยมใช้อยู่เพิ่มความแม่นยำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยมีอยู่ครับโอเค ต่อไปอะไร หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วอ่างั้น Ruby Ruby โอเคครับลองดู Ruby นะครับ อันนี้เป็นเพิ่มเพิ่ม strength ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้สำหรับพวก Knight พวกไททันนะครับก็จะอัพไปก็ใส่ลงไปได้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเป็นชุดแล้วกันครับชุดเริ่มจากเกาะกันนะครับ เห็นไหมครับผมจะใช้อะไรอ่าเป็นยัดกันธาตุแสงนะครับดูครับดู เป็นยัดกันธาตุแสงเลเวลสองนะครับ เริ่มจากเกาะนะครับ เห็นไหมครับ อ่าจะเป็นคาออสฟูไลนะครับเลเวลสองลองดูครับ <laughs> อาพีก็ขออภัยครับ คาออสฟูไล นี่ครับคาออสเอฟก็ออกแล้วครับนี่ครับหน้าตาของกันธาตุแสงนะครับ หลักๆก็จะใช้กันอยู่แค่นี้นะครับ ใช้กันอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ใช้กันจริงๆเพราะว่าใช้ได้ยาวครับอันนี้เป็นกันธาตุแสง โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่า เอาเป็นหัวนะครับหัว หัวครับผมก็จะลง คาออสคอร์ครับเป็นเลือดนะครับเลือดเลเวลห้า แล้วก็โอโป magic hit rate คือว่าแม่นยำแม่นยำเวทมนต์ครับแล้วก็คอร์เป็นการเพิ่มเลือด ให้ดูหน้าตาก่อนนะครับงั้นงั้นจะพาไปดูคาออส คาออสคอร์นะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับคาออสคอร์ หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลครับอันนี้เวลสิบสามนะครับ เวลเก้าเป็นอย่างนี้ เวลเจ็ดประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะลบคำว่าคาออสออกก็เป็นคอโล คอโลก็คือเลือดธรรมดาครับ คอโลธรรมดาครับนี่ประมาณนี้ครับเวลสี่ก็จะเป็นอย่างนี้เวลสิบห้าก็จะเป็นกลมๆครับคอโล อันนี้จะเพิ่มเลือดนะครับดูครับดูเห็นไหมครับจะเป็นการเพิ่มเลือดอ่าช่องที่ไม่ใช่ คาออสนะครับคาออสเอาง่ายเลยว่าขึ้นชื่อว่าคาออสเนี่ยต้องเป็นช่องแรกเท่านั้นครับ ช่องสองช่องสามก็จะเป็นคอโลธรรมดาเห็นไหมสังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นโอปอโอปอนะครับลองดูครับโอปอต่อไป โอปอ เนี่ยเป็นเป็นประมาณนี้ครับ เพิ่มแม่นยำเวทมนต์ครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับโอปอครับ นี่ครับโอปอแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ยอ่า O N Y X อ่านว่าอะไรวะ O N Y X นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่ามณีที่เพิ่มป้องกัน ป้องกันศัตรูที่โจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้ครับโจมตีป้องกันโจมตีเวทมนต์ ก็ไม่แพงนะครับ วาย เอ็ม โอเคครับ อ่าหัวแขน กางเกงแล้วก็รองเท้าเหมือนกันหมดครับ ยัดคล้ายๆกัน จะต่างกันแค่เกาะนะครับเห็นไหมครับดูนะครับเกาะก็จะมีกันธาตุแสงเข้ามา อันอื่นก็จะเป็นดูครับดู อันอื่นก็จะเป็น Chaos Coral คือการเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็เลือด แล้วก็ magic งั้นโอเคครับอ่า magic evasion นะครับลองดูครับอเมสอะไรสักอย่างเป็นนะครับอเมดแล้วกันนะครับเอาเป็นอเมด เนี่ยครับ ตัวนี้คือเป็นการหลบหลีกเวทมนต์นะครับตัวนี้ ถ้าก็จะใช้นะครับหลบหลีกเวทมนต์ นี่ครับ แล้วก็จะเป็น sapphire นะครับโอเคครับ sapphire ถูกไหมนะ sapphire ไม่ถูกมั้ง S sapphire อันนี้จะเป็น เพิ่ม INT เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม INT เป็นเปอร์เซ็นต์เลเวลห้า sapphire เลเวลห้าครับเพิ่ม INT เป็นเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไปก็เป็นประดับครับประดับก็จะยัดคล้ายๆกับกับ กับชุดนะครับ ก็จะมีเลือดนะครับมี sapphire มีอะไรก็ mana ครับ โอเคครับต่อไปครับเป็น mana นะครับ diamond นี่ครับ diamond เป็นการเพิ่ม mana ครับพันพันห้าพันพันร้อยห้าสิบหนึ่งพันร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เป็นการเพิ่ม mana นะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับที่ว่าใช้กันนะครับ เลือด mana diamond นะครับชื่อว่า diamond นะครับ นี่ครับ diamond ครับ diamond อันนี้ก็จะเป็นแนะนำ การ การยัดชุดสำหรับคนที่เวลไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบนะครับ ไม่ถึงร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบนะครับมันจะเป็นดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับหัวนะครับสรุปง่ายครับสรุปง่ายคือหัว เลือดนะครับลงเลือดแล้วก็ลงเลือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลง อาจจะเป็น DEX หรืออาจจะเป็น INT ก็ได้ครับ INT เปอร์เซ็นต์นะครับ กระเป๋าหลังผมก็จะยัดแค่เลือดไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็อาวุธก็ยัด Chaos White Pearl Black Pearl นะครับ Ruby กางเกงครับลงกางเกงกางเกงผมก็จะลงเลือดไปครับ Chaos เลือดแล้วก็เลือดไปพันสอง แล้วก็หลบ หลบ magic ก็คือหลบเวทมนต์ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ยัดมานี้ที่จะให้ยืนได้ แล้วก็เซตนี้นะครับเลือดก็จะมีอยู่สี่หมื่นนะครับเลือด นี่สี่หมื่นก็ โอเคครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับก็มีอะไรก็ถามมาได้เลยครับขอบคุณครับ